ฆ่ามันได้รัวๆเลยนะ
<laughs> มันไม่ออกของแก้มึงด้วยซ้ำอ่ะ
เฮียก็มันไม่ออกของแก้ไงเราก็ไม่ออกของแก้มันสู้ๆกันไงเฮียมึงทำตัวกระจอกอะไรกัน
ตอนแรกว่าจะจะขึ้นเสกให้แหละไอ้เหี้ยแต่ดูสภาพแล้วไปไม่รอดอ่ะ
ตามนั้น
แกมาดิเฮียเนี่ย
กูเล่นตามใจกูเดียว
เอเลี่ยน เอเลี่ยน
เฮ้ย ไม่ได้การ
อ่ะ
เฮ้ย
เอ้าอะไรอ่ะฟาโล
เพื่อนมาเราไม่โดนอ่ะ
เจเปิลสัตว์เหี้ย
อ๋อมาเลยมาเลยกะหรี่มาเลยกะหรี่หีโบ เฮ้ยโอ้เพื่อนไม่ไล่ไปอ่ะเพื่อน
จูเพียจู
โอ้เพื่อนเพื่อนไม่ไล่
ไอ้เหี้ยลาวดิอย่าเข้ามาแล้วลาวดิเพื่อนขอร้องละ
เพื่อนไม่ไล่ไปว่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เป็นอะไรอ่ะ
เพื่อน เพื่อนไม่ไล่ไปว่ะเพื่อน
เป็นไร
ไม่หมายถึงมึงหมายถึงเฮียท็อป
ตอบไม่อยู่
เอามาปิดหัว
เออ
รอเหี้ยอะไร
เปิดมาแล้วไอ้ควายมึงอย่ารอเพื่อนกูไอ้เหี้ย
ปิดหีไปแล้ว
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
เล่นฮอน
เข้าเกม
เอาดีๆเล่นอะไร
รับร้อนมันเนี่ยพี่
แสบตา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 
มึงว่ามันทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อย่ามาเล่นกับไฟ
ไม่รู้ก็เฉลยที่ไม่สบาย
เล่น HON ไง
ไป
เจอกันเอาละ
เดี๋ยวเปลี่ยนเกมแล้วไอ้เพื่อนตาเนี้ยจบอ่ะ
เออเพื่อนเถอะไม่ไหวแล้วจะอ้วกไปละ
อย่า
ใครไอ้จุ๊บไปแค่ออกอีก
เล่นกับ
ถามจริงไอ้สัตว์
จริงวันนี้กูไปโรงพยาบาลมา
ไม่ตายเลยวะไอ้เหี้ย
จริงจริงกูไปโรงพยาบาลมา
ไอ้เหี้ยมันสามรอบแล้วปะสามหรือสองนะ
สองสอง
เหี้ยมึงเกินไป
ให้กลับบ้านด้วยวะ
ใช่นี่แต่มันไม่ได้แบบเป็นหนักแต่แค่แบบมันไข้ขึ้นอะไอ้เหี้ยเปิ้ลนี่แหละโทรปลุกกูอยู่นั่นไอ้สัส
มึงอ่ะเหมือนว่างอ่ะอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
เหี้ย
โอ้
ไป
โอ้
ไปแล้วนอนเนี่ย
เหี้ยไปไปปันเดียมึงอะ
ทำมันได้ตัวโปรดมันเอาไว้เฮีย
แล้วใครจะมาไหวกับโซโลมอนนอกจากโซโลมอนด้วยกันเองไว้แค่แพ้ภัยตัวเองไงแค่
แต่เบิร์ดจะ
ทารอสไงไอ้เหี้ย
ที่ปอนมันไม่พิ้วเลย
โอ้ย
น่าจะให้ปอเล่นวาเดนนี่
ใช่กูกดกูกดสลับกับมันไปแล้วมันไม่สลับกับกู
มันไม่อยู่ในดีหรือเปล่ามันไม่พูดไม่รู้เรื่อง
แต่มันแต่มันซื้อ skin ได้นะมันมีตังค์มันซื้อ skin ได้นะ
อยากเล่นไง
อีจุกเอียถ้ามึงแลกถังแล้วกับกูกูคิวสบายสบายนิ่มๆนิ่มๆอ่ะฝั่งโน้นนะ
คุยกับสาวสามแม่มึงเขาดิไปดิไปดิ
อีอีกะหรี่เอีย
คุยกับอีกข้างทางตัวไหนกัน
โอ้โหไม่ โคตรแรง
เป็นเพื่อนกันจริงปะ
ไอปอนซื้อมาเหรอ
เฮ้ยท็อปขำเว้ยท็อปขำเว้ยฟอ
เอาตลกนี้อะไรอะ
มาดิ
แต่
นี่ขำได้แค่ตอนนี้ตอนนั้น
โอ้ย <laughs> เชี่ยมึงเอาคำพูดพวกนี้มาจากไหนกันวะไอ้เหี้ยดูการ์ตูนเยอะไปเหรอ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตอส
แล้วกูตีอะ แล้วกูตีตอนนั้นที่มันยังไม่วางอ่ะ
ไอ้ตอสเอ็งทำเพื่อเหี้ยอะไรอะ
<laughs>
แล้วกูตีทิ้งไอ้เหี้ย
กูตีโคตรเบาอ่ะ
อะ
ควาย
ควาย
โคตรควายเลย
อันนี้อันนี้โง่จริง อันนี้โง่จริงไอ้สัตว์
อย่าโยนดิอย่าจบร้อง
ไอ้
เล่ดีหน่อยวะ
โคตรควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูโยนจริงมึงจะร้องไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดักแมปส้นตีน
ฮูฮาติงกิเวสตูบี
ไอ้จุ๊บมึงล็อกดีโอ้เวลห้าน่าเบื่อ
ไข่มันบินพ่นเหี้ยอะไร
ไม่หมามันโดนแต่กูไอ้เหี้ย
เขามึงยืนนำหน้า
แล้วเป็นเหี้ยหมี
แล้วตันโดนไปละ ตันโดนไปละ ดูไปเลยตัวกูไม่ใช่มานาดูไปเลยดูไปเลยตัวกูไม่ใช่มานา
ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยปาก
เล่เล่ดีทีมด่าไอ้เหี้ยแล้วเบื่อ
ไม่ด่านะแต่ก็
ไม่ใช่
อืม
ไม่ด่าแล้วก็หมดเลยจะด่าแล้วกูก็จะเล่นเล่นกัน
คงด่าไม่ได้พันแปดก็คงฝีมือเท่านี้แหละ
อ๋อ มันขังตัวเองทำไมอ่ะ
เอาบ่อยให้ขังอะ
ฮะ
เชี่ยปัญญาอ่อนเด้อ ไอ้เหี้ยไป
กูโดนกระสุนกูโดนกระสุนพระราชทานไอ้เหี้ย
ยามาเดเก
ไม่ใช่ก็ยืมไม่ใช่สวยเพื่อน
โอ้น่าเบื่อจัด
เอ้ยมึงยืนทำเหี้ยอะไรอะไอ้เหี้ยน่ะ
ว่ะ เดี๋ยวด้วย
โอ้ยเหี้ยมันไม่ตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูหันไปตีไม่ทันไอ้เหี้ยตัวกูตีช้าชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ย
เป็นตัวตีหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนีกูดิ
เป็นตัวตีหรือเปล่า
ก็น่าเบื่อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าตายแบบนั้น
ไม่ตายไม่ตาย
เอามัน
เหี้ย
เนี่ยมึงห้าวมึง
โอ้
เหี้ย กดไม่ทันแต่เลย
แต่ไปกูจะออกทุกอย่างที่ตีไวนะกูไม่ออกแข็งนะ
โอเคเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน แครี่ไปแครี่
จะเป็นไวโซ
ไม่ผมไม่
จะเป็นไวโซที่ปามีดไวที่สุดในโลก
โอเคเพื่อน ไปโซนล่างหมาไอ้ยล่างล่างคน
เออไวโซเล่นร่างคน
โอ้ย
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยถ้ากูออกสเปลมันนะมึงแต่ถ้ากูออกไอ้ไอ้เหี้ยแทนจอเวน
กูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
ที่เป็นโซนน่าจะตาย
เล่นดิโหดนะ
อะไร
เออวะ
อี
กูเล่นเวทเดี๋ยวไอ้เหี้ยมีแครี่
เหี้ย
โคตรชิวอ่ะมานาเหมือนไม่ลด
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจะแย่งกูเล่นเพื่ออะไรวะกดสลับกันไปสลับอีกลีอีกลี
คุยกับหมาข้างล่างตัวไหนกูถาม
เฮียตัวซับมึงหวานบ้างดิเฮียแข็ง
ไปติดตัวเมียตัวไหนมา
ไม่เล่นแทง
ทำหมันให้มึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มีแทงไม่ต้องมีแทง
โคตรแรง
เราเล่นจุ๊บเราเล่น
ไม่ไม่กูจัดให้มึงอยู่แล้วเว้ยกูจัดให้มึงเลย
ดูไอ้ปอนเดินเนี่ย
เอาดิไปอะไรเนี่ย
เอาดิพ่อมึงกูโดนกระทืบอยู่ข้างหลังนะไม่เห็นนะ
โง่ไงไอ้เหี้ย
แม่มึง
โอ้ไอสัตว์โฟ
เอาดิเอาอีก
เอาอีกเหี้ยดูมานาด้วยสัตว์
กูยืนตีตั้งนานพี่กามันเป็นอะไรอ่ะ
อะไรกูนั่งหนาวอ่ะ
ก็เก็บกว่าตีสองยังไม่โดนไม่ได้หน่อยได้หรอก
นี่เนี่ย
มึงอย่าบางกูสิกูจะลากตัวเองไป
โทษแล้วกันที่ทำตัวไม่น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวลากมึงไปมึงร้องไห้แล้ว
อย่าเฮียกูกลับไม่ได้
ดูเลี้ยนดิดูเลี้ยนเลย
ความเร็ว
เบอร์เซอร์คอนทันป่ะป่าเพื่อนตัวเนี้ย
จะเป็นยาวเล่นแทงไปดิอุ้ย
นี่นะอุ้ย
อุ้ย
โอ้กูโดนสั่งตายเนี่ย
นี่ไง
ไม่ได้ขับชอบใจหรอกขับขับชอบใจหรอมึงเจอกูแน่เดี๋ยวกูโคเด็กไปหามึงอ่ะ
อ๋อเฮ้ยน่าทานเราจะตายแล้วเพื่อนโอ้
เปล่าโยนกูแค่เดินเข้าไปให้มันตี
เราจะตายห่าตายโหย
ไม่มีแรงนั้น
แต่ก่อนมันโยนได้
คิวอย่าอย่าเพิ่งตีคลิปตัวหลัง
โอเคแม่ก็ดีก็ดี
แต่ก่อนมันโยนได้สี่ลูก
โอ้ยยี่โฟชัว
ปาโคเด็กได้ป่ะเพื่อน
ยี่เอาของยาวอ่ะดีจู
วินวอล์กไงเพื่อน
โอเคไปน้องเลิฟ
ไปคุยกับไอ้ตัวเมียตัวไหนคุยเสร็จเสร็จแล้วก็รีบมา
โอ้ยตัวไหนจะจริงอ่ะเปิดเคสตัวปลอมมาไปแล้ว
หมดเลยคุย
ออกคาถาฟ้าไอ้เหี้ยไม่ไปน่ารำคาญ
กูออกแน่
แล้ว
แครีแล้วเอ้กูดิฟสแปมคิวละไอ้เหี้ย
มึงมึงอ่ะใส่นกให้กูอ่ะกูเข้าไปเลย
บอลล็อกคีดี้ได้
นี่ไงเนี่ยเราตันกูแค่แหละ
อะไรอ่ะโอเคเอาเป็นแทนเป็นแทน
ยี่ขากเฮ้ย
ดูบรรดาหาพ่อ
ไม่ได้
ตายเฮีย
โอ้ทีมไม่ไหวทีมนี้ไม่ไหวเฮียมึงไอ้อ้วน
ยามาเดเก้
เฮ้ยล็อกคลิปกูแล้วมึงคิดว่ากูจะตายปะล่ะเฮ้ย
โอ้กูตาย
เอ้าตีไม่เข้าไอ้เหี้ย
โอตายนะโอตายนะ
เราเป็นเฮียอะไรกูได้สองถูกปะ
เยี่ยมานาโมด
ไอ้เหี้ยเฮ้ยทีเดียวเนี่ยตายแล้ว
พี่ต๊อด
เยี่ยหมากัด เยี่ยน้าเหมือบ่าวะ
น้ำเบื่อน้ำเบื่อหมา น้ำเมื่อหมา
เอาเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ย
น้ำเมื่อหมามา ถึงกับพูดไม่ชัดกันเลยนะครับผมตอนแบบนี้
ไอ้เกฟวันนี้มึงนอนกี่โมง
โอ้โหวีดวงไอ้เหี้ยนี่
ฮะ
ไม่รู้
อาบมึงอาบน้ำหรือยังดีวะ
ออกขี่ม่วงไปท่า
เรียบร้อย ถ้าเกิดมึงไปอาบน้ำปุ๊บมันก็จะหายไปเลยแบบวันนั้นไง
เฮียมันกูเก็บรูนไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ต้องเก็บดิ
อ่าไอ้แค่นี่ทำรูนบล็อกกูหาย จะเจอกูพีเคแค่นั้นแหละ
อุ้ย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 
โอ้ยตายตายตายตีหมี
เอามีตบมัน
นี่
มันตีไม่ได้มันไม่รอดเลย
เอาเจ้ากู
ไอ้ที่มันย่อแล้วบล็อกหายเดี๋ยวไว้แม่
หายดิเอาเราบล็อกหาย
ล็อกกูแค่นั้นแหละ ทักเก็ตล็อกออน สองรอบแล้วมึงไง
อ๋อชิบหายแล้ว
กูอยากเข้าอ่ะ
ยี่สิบ
ตายป่าวะ
ดีนะ
อุ้ย อีตอนเจอกูไอ้เหี้ย
ตอนนี้มันหัวจุ่มนุกจริงนะแม่วิลเล่อะ หลังฟรีจ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปสู้นะ
ดูได้มึงเกิดอ่ะ
โอ้แล้วกูจะเกิดยังไงอ่ะ
เอ้า ใครอะดิ บี
เนี่ยเพื่อนกูเล่นไม่เป็นนั่นเนี่ยตัวนั้นอ่ะ
บีไม่คุ้มอย่างเงี้ยไอ้ท็อปต้องเบสเมลด้วยนะเว้ยตาเนี้ยมันมีทารอส
อันแน่
เอาไอ้เหี้ยอะไรที่จะล็อกตัวนู้น
อุ้ยเหี้ยกูปลดเบนเบลกูปลดไปก่อนแม่งกดไอ้สัส
เอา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 สวย
เอาต้นโนนที่อะไรกูกูหลบมัน
ไม่ใช่อ๋ออ๋อมันวิ่งไปหามึงเหรอ
มันดันบ้านมันดันบ้าน
ดูเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยจุ๊บมันไม่น่าออกบิงไอ้เหี้ยมึงน่าจะออกไอ้เหี้ยนั่น
ออกอะไร
ออกอย่างอื่นที่ไม่ใช่บิงอ่ะ
ขอประจำตัวเลยแหละบิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตรงมีล็อก
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ยบิงหลบหมาเป็นไปได้
เหี้ยอะไรครับ
เดี๋ยวนี้ก้าวร้าวชะ
ก็เสียว
มึงให้กูทำอะไรรับหมามึงเหรออย่างเงี้ยไม่เสียว
พังมาตีสู้กับหมีกูป่ะ
เดี๋ยวมันเช้าเดี๋ยวโป
อย่าตังฟรีนะเว้ย
เฮ้ย
เกินไปปะ
โอ้
เหี้ยมันไม่ตาย
โอ้อะ
ตาย
ปามึงหาตันหันเหี้ยก็ได้
ไม่มีกูใส่ทุกอย่างแล้ว
มึงตีสู้กับคนที่โหดที่สุดเหรอ
มึงออกปลดอาวุธออกอะไรมาด้วยนะเว้ยจุ๊บจุ๊บมึงออกปลดอาวุธไม่ดิ
อย่างดีเลยไอ้เหี้ยจุบขอบใจมาก
เสกอะ
แม่งขังตัวเองกันสามสิบใส่หน้า
กูเมื่อกี้กูว่ากูเสกกากันนะเว้ยกูเสกไปโดยกากอะเสกโดยโฟ
ไม่โดน
น่าจะ
โดนครับมันงึกรอบหนึ่ง
อ๋อ
โดนก็เหี้ยอะไรโง่
ไม่ทำแบมบูกูตายมึงต้องตายด้วย เฮ้ย
เหี้ยมึง
พระเอกเหรอ
พระเอกมาแววอะ
รู้ไหม รู้ไหมพระเอกตอนจบเป็นไง
รอดไงเหี้ย ตายโดนหมาก็
ไม่ใช่บอมไม่ตีคีบอีกทีหนึ่งเหรอ
เริ่มใหม่
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
สู้ไม่ได้สู้ทารอดไม่ได้
ใจเย็นเดียว
สู้ทารอดไม่ได้ตะกี้คี
สู้ได้สู้ได
แม่ง้คีแม่งคีตะกี้แปดร้อยกูเกือบตาย
ไม่ไม่เกิดมาตายแล้ว
สู้ได้
โอ้ย
เดี๋ยวขึ้นของปลดเยอะๆสู้ได้แล้วไอ้เหี้ย
นั่นทีเดียวเองนะ ของอะไรนะ
ของปลด
ใครทำแล้วใครจะออก
กูกับไอ้จุ๊บไง
เออแล้วเมื่อไหร่จะได้
เดี๋ยวดิมันต้องขึ้นดาดฟ้าก่อนปะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยสิ่งสำคัญอะ
ดะ ใครดาบฟ้า
ดาดฟ้า
ทำทำทำไม
เอายิงไง
บี เค บี เลยบีเลยเพื่อน
ถ้าออกออกให้กูด้วยนะ
ยังอะขึ้นอื่นก่อนเหี้ย
โอ้
เค บี
กูรู้ไง
ไอ้เหี้ยเมาส์
โอ้ยเหี้ยติดหมอยคุย
ข้ามาจะตีหมากูเหรอ
โดนกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูบอกแล้ว
เหี้ยกาคุยเย็ดแม่
กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้ว
บี
แม่เอาแต่กูคุยเย็ดแม่
มึงกูส้นตีน วอล์กกูหายตลอดเลยเก็บดับเบิลก็หายสัตว์ เก็บเอสหนียังหายเลย
อุ้ย
ไปกู
เฮ้ยยังมาได้เฮไอ้ซ่าคุยดวงโคตรดีเลยไอ้
นี่
โอ
เหี้ยโอ๊ย้ โอ๊ย โอ๊ย
ซื้อมึงทำด้วยอะไรวะนะ
เหี้ยมึงสัตว์ เวยอะ
ไอ้สัตว์
โกรธแล้วนะ อ้า
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูมันมันไม่ตาย
ยังมันย่อซะตัวกู
มันจะมามัน
ที
จิ๋วเลย
จะมา มันจะมา โอ้กูตาย โอ้ยสวย
เอ้ยกูตายหายตัวซอง ดูดิ ยิงไม่เข้าแล้วอ่ะ
เลือดมันเด้งรัวๆไม่ใช่หรอเอ้ยมันมีดูดเลือดนี่ไวโซ
ออกกันใหญ่กันกลับให้หน่อย
เอ๊ะ
กันไม่ได้กันไม่ใหญ่กันไม่ได้
อ๋อเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
มันเป็นกายภาพ
จะให้ออกอะไรกันอะมึงไล่มา
มึงจะออกดูดเลือดหมูมาหาแม่มึงเหรอฟาโลอ่ะ
อะเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกอะไรอะ
ขายทิ้งไปเลย
ไม่
ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอามาใช้ทำเหี้ยอะไรมึงไม่ได้ตีมันที่ไหนอะ
ครับพี่ครับพี่
เผื่อได้ยินแรก
เฮ้ยทำไมรูนหาย
มันวอล์กไงต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ย
หายตัว
โดนบักหรือเปล่า
ไอ้ตัว
เมื่อขายไปเลยจุ๊บดูดเลือดไม่ได้ใช้อยู่แล้วมันไม่ได้ตีอยู่แล้ว
ขายแล้วขายแล้ว
โดนบี เค บี ไม่คุ้มจริงเพื่อน
เองอยากได้อะไรอ่ะเองบอกเลย
ก็ของถึกๆอ่ะไอ้เหี้ย ถึกๆอ่ะ มึงต้องแทงอ่ะไอ้ท็อปมันไม่แทง
กูงงเหี้ยปอเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย จับมาไอ้เหี้ยมันแค่ตายไม่ตีติดตัวใกล้ไม่ตาย
เวยหมี
โดนยิงเข้ากระบาลวะ
เวยโฟฟาร์มปลา
อยากโดนยิงเข้ากระบาล
มึงมีนูครับ
ไม่รู้ว่ะน้อง
อยากโดนยิงวะเหี้ย
กับนี่
มีนูครับกูยิงมึงไงอ่ะกูยิงจริงกันไปรอเลือดน้อยก่อนกูยิงให้
โอเค
ยิงกระบาล
อยากโดนยิงกระบาล
เอาเลือดมาให้น้อยๆดีกูยิงกระบาลมันจริง เฮ้ย ไอ้มึงจะอะไรกูวะ
หมีมันตีระยะไกลไม่ได้มันจะเสกแบบเหี้ยอะไรมันตีไม่ได้อยู่แล้ว
มันตีไม่หยุดไหนเฮีย
ตีไม่ได้มันอยู่ระยะไกลมันตีไม่ได้
มันได้เดินวิ่งไล่เหรอ
เออ เหี้ย
เฮ้ยอ๋อโอเคนึกว่าเครื่องบนนี่เฮีย
นี่ไงแท็บเล็ตแก้จุดจบ
โอ้กูตีสู้ไม่ไหว
เออเดี๋ยวมันก็เกิด
ไม่เกิดไม่เกิดเกิดก็ตีสู้ไม่ไหวเกิดก็ตีสู้ไม่ไหว
ไม่โดนได้ไง
เฮ้ยเฮียเฮ้ยกูเบื่อไอ้ดอกนี่ว่ะ ไอ้ดอกกักจัดแหละพูดจริงนะเว้ย
ไม่
เกิดกูก็
กูต้องกูต้องตัดมึงมึงคือตัวทำเกมของทีมทีมนู้นเว้ย
เฮียน่าเบื่อ ไอ้ปอนอ่า โอ้ย ควักกระสุนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
พัดแตก
ไอ้เหี้ย
ตีสู้มันไม่ได้มึงดูมันดูมัน
มึงไปตีใครไม่ตีไปตีกับไอ้เหี้ยนี่มันเกิดแล้วเนี่ย เวียเวีย
โอ้ย
ไอสัตว์เออกูจะกดผลักไอ้เหี้ยโฟไป
อะไรพี่
ไอ้กูจะผลักไปตันไง
โอ้ยมันมาแล้วสัตว์
ใครใช้คาถาป่าบ้างอะทีมเรา
เออผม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 ได้พี่ผมได้
ไม่มีกูจะตายอ่ะ
ไม่ให้ไอ้ไอโฟไม่ดีกว่า
กูทำเหี้ยอะไรได้หมีหมีกูตีระยะไกลแล้วนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่เคย
เอาหมีเอาหมีกูไปป่วนเนาะ ออกบล็อกให้หมีแล้วให้หมีเดินไปตีอ่ะ
เออว่ะยี่ฟองมองดิ อุ้ย
เฮ้ยนานี่ป้อมแตก เป็นไปได้
ไอ้จุ๊บมึงต้องเปิดนะเว้ยไม่ใช่กูไอ้จุ๊บเพื่อนกูไม่อยากเปิด
ก็ปิดดิ
เดี๋ยวกูตายห่าตายโหง
เอา
อุ้ย มันปิดตำนานอิมมอร์ทัลกู กูจะอิมอยู่แล้วแม่งปิดตำนานกู
แล้วกูก็ยิงกระบาลมึงไงโฟ
ก็ ลอยป้าเหมือนเดิม
เพื่ออะไรอ่ะ
มึงโผล่มึงตายแค่นั้น
เงามันดีเฮียเลลี่อ่ะไอ้เฮีย
เขาได้อ่ะ
เลลี่อ่ะ
เดี๋ยวกูด้วย อีตุ๊ก
ไม่ไหวไม่ไหวท็อปไม่ไหว แรงจ้าได้
ยังจะโดนอีกเหรอ อะไรอะแต่กี้กูเห็นอะไรผ่านหน้า
กูติดไอ้เหี้ยกากตัวเดียวเลยเหี้ยแม่แม่งรอแต่กูคุย
ไม่ลองไม่ลองเนี่ย
ไอ้จุ๊บมึงช่วยปักหวานฟ้าหน่อยเว้ยเอาไอ้เหี้ยปอนอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
แค่ตอนบวกก็ได้ โอ้ยแม่ดูตัวปลอมตีโคตรไวอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเชี่ยตัวปลอมหายไปไหนหมด
ทำอย่างนี้ทำไม
โอ้ ยบิงไม่ทันตัดกดผิด
ไอ้กะหรี่กะหรี่เป็นเหี้ยอะไรมึงไม่ลองถามกะหรี่กะหรี่ข้างๆมึงดูอะ โอ้แรงอีกอะ
แรงโคตร
ขอโทษเพื่อนเพื่อน ออกวิ่งออกวิ่งไอ้นี่เลยวิ่งโบไม่ก็ไอ้เนี่ย ไอ้มงกุฎอะกุฎอะ
หลังป้อมไปเพื่อน
แยกล่างก็ได้
อยู่สู้มันเลยเหี้ย
เพียบเพียบโฟก็ปาไม่หยุด
ไอ้จุบต้องออกเหี้ยอะไรต่อ
บอลมีหวานนะเว้ย
หัวใจได้ก็ดีนะเว้ยจุบมันไม่มีสเปลอ่ะ
กำลังขึ้นไม่ต้องห่วง
อ้าว
เพียบโฟตีของกับกูเพลินเลย
ไม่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 ตีตัวนั้นไม่ตีตัวนั้น เอาแค่ไอเฉย เอามาถือเล่น
อันแน่ไอ้ดอกนี่ดีนะกูเดินถอยหลังพอดี เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
โอ้โห ดูสองตัวไล่ตีกูเฮีย
เอาเยอะเลยเดี๋ยวดิ
ทีมกูไม่เอาคอนทำไมอ่ะโอ้ ไม่ได้ ออกได้เลยเฮีย
สู้ได้สู้ได้
อ๋อมันจะเอาเฮียอะไรไปสู้ไอ้สัตว์โดนแครี่ฝั่งมันกี่ตัว
คนมันไม่อยากเล่นอ่ะ
เว้ย แม่งกี่ตัว
กูได้ปลดอาวุธแล้วเนี่ยเฮีย
จะปลดตัวไหนวะกูถาม จะปลดตัวไหนก่อน
ตัวหนึ่งเสกตัวหนึ่งปลดตัวหนึ่ง